การอบรมครับ
หลังจากพิธีเปิดอาคารนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษาอย่างเป็นทางการ และพร้อมที่จะเปิดให้บุคคลทั่วไป ที่มีความสนใจในเรื่องการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ ได้เข้ามาศึกษาหาความรู้ ในวันนี้กองกำลังเฉพาะกิจ 980 ThaiDarfur ได้มีโอกาสต้อนรับคณะครูและนักเรียน โรงเรียนมัธยมประจำเมืองมุกจ้าจำนวนกว่า 70 คน ที่ได้เดินทางมาเยี่ยมชมศึกษาดูงาน ณ ศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ ภายในฐานปฏิบัติการ ทันทีที่คณะได้เดินทางมาถึง พันโทยอดชายพวงวรินทร์นายทหารฝ่ายกิจการพลเรือนได้ให้การต้อนรับ พร้อมกับนำคณะครูและนักเรียนเข้าเยี่ยมชมภายในศูนย์การเรียนรู้ เริ่มจากในส่วนของพื้นที่เพาะปลูกพืชผลทางการเกษตรเป็นอันดับแรก ต่อมาทางคณะได้เข้าเยี่ยมชมอาคารบ้านดินตัวอย่าง เพื่อเป็นแนวทางให้กับคณะครูและนักเรียนได้นำไปประยุกต์ใช้ในท้องถิ่นของตนเองต่อไป จากนั้นทางคณะได้รับฟังข้อมูลและศึกษาการจัดสรรพื้นที่เพื่อทำการเกษตรแบบผสมผสาน ตามแนวทางพระราชทานขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งทางคณะได้ให้ความสนใจ และมีความต้องการที่จะนำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้ในท้องถิ่นของตนเองเป็นอย่างมาก ต่อจากนั้นได้เข้าเยี่ยมชม ในส่วนของพื้นที่อาคารนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา ซึ่งภายในตัวอาคาร ทางคณะได้รับฟังและชมสื่อวิดีทัศน์เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสุดท้ายเป็นการรับชมสื่อวิดีทัศน์ เรื่องการประชาสัมพันธ์แนะนำประเทศไทย จากนั้นคณะได้ร่วมกิจกรรมผลิตหัวเชื้อ EM โดยคณะวิทยากรและเจ้าหน้าที่ศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ ซึ่งหัวเชื้อที่ผลิตได้นั้น ทางศูนย์การเรียนรู้ได้มอบให้กับทางคณะ เพื่อนำกลับไปขยายผล และใช้ในการเพาะปลูกในท้องถิ่นของตนเองต่อไป สุดท้ายทางคณะได้รับฟังความรู้ในเรื่องการเตรียมดิน เพื่อทำการเพาะปลูก โดยทางคณะได้ทดลองผสมดิน และร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้เพื่อลดโลกร้อน ร่วมกับคณะวิทยากรอีกด้วย ก่อนการเดินทางกลับ ทางคณะครูและนักเรียนโรงเรียนมัธยมประจำเมืองมุกจ้า ได้ร่วมถ่ายภาพกับคณะวิทยากร เพื่อเป็นที่ระลึกในการมาเยี่ยมชมศึกษาดูงานในครั้งนี้ ก่อนจะเดินทางกลับด้วยยานพาหนะที่ทางกองกำลังได้จัดเตรียมไว้ให้ พร้อมกับความรู้ที่ได้รับและความประทับใจ ดังที่เห็นเป็นรอยยิ้มบนใบหน้าของนักเรียนและคณะครูทุกๆคน สิบเอกเอกอาทิตย์กันทวงศ์ถ่ายภาพ สิบเอกเสกสรรแม่นเมียน รายงานจากฐานปฏิบัติการมุกจ้า เมืองมุกจ้า ประเทศซูดาน